ขนมให้เมษากินนะ กินเลยลูกกินเลย อ่ะ เออ อ่ะอ่ะตุนไว้ตุนไว้ตุนไว้ ตุนไว้ <laughs> เมษาน่ารักลูกเอ้ยเอ้ยเอ้ยเมษาแม่มีขนมให้ลูกอีกเอาป่ะเนี่ยแม่มีอีกสองแท่งเอาไหมคะ เอออ่ะแม่ให้อีกอันหนึ่ง อ่ะลูกอ่ะเมษา เมษาอีกป่ะเมษาคะ เมษาคะ อ่ะ เมษาเอาอีกไหมลูก โอ้ อร่อยไหมลูกอร่อยไหมลูกเมษาอร่อยจังเยยอร่อยจังเยยแม่ให้อีกอันหนึ่งไหมคะ ผมให้อร่อยนะลูกเมษา ดูรักษาพระคุ้มครองนะคะ เออแม่ไปแล้วนะ เมษาไม่ไปแล้วนะคะ แม่เทน้ำให้หนูอยู่ตรงนู้นนะลูก เมษาแม่ให้อีกสามอันเมษาคะ เมษาเมษา เมษาแม่ให้อีกสามอัน เมษาเมษา เมษา อ่ะมามาให้อีกสามอันเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่ะอ่ะเดี๋ยวม้าวางให้ เยอะแยะเลยขนม